สวัสดีนะครับนักเรียนป ห้า นะครับพบกับครูแบงค์อีกแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็จะมาต่องานเดิมนะครับอ่าเป็นวันนี้ก็วันนี้ตามจริงมีทั้งหมดสี่ข้อนะเด็กๆอ่าสี่ข้อ แต่ครูแบงค์จะพาทำสักสามข้อนะอ่าสามข้อคือโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งเห็นไหมครับข้อสามใหญ่แล้วก็ข้อหนึ่งย่อยนะส่วนโจทย์ปัญหาข้อสองย่อยข้อสองย่อยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันเนาะวันวันถัดไปนะครับเนาะเพราะว่ามันอาจคลิปมันจะยาวเกินครึ่งชั่วโมงนะเด็กๆคราวนี้นะครับเรามาต่อเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับอ่าโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะครับในการหาคำตอบเนาะ อ่ะวันนี้ครูแบงค์จะพาทำสามข้อนะก็คือข้อที่สี่ข้อที่ห้าแล้วก็ข้อสามใหญ่ข้อแรกนะครับส่วนข้อสองเราไว้ต่อวันพรุ่งนี้นะเด็กๆนะอ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปเนาะ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูนะเด็กๆอ่าเรามาดูเลยนะครับ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ ความยาวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรายังอยู่ในบทเกี่ยวกับเรื่องความยาวอ่าความยาวนักเรียนต้องรู้หน่วยนะครับเด็กๆอ่ารู้หน่วยเรามาดูข้อแรกนะข้อสี่นะครับ กระจกนิรภัยหนาสองเซนติเมตรห้ามิลลิเมตรเห็นไหมครับกระจกเงาหนาแปดมิลลิเมตรนะครับแปดมิลลิเมตรกระจกนิรภัยหนากว่ากระจกเงากี่เมตร นะครับเนี่ยกระจก กระจกนิรภัยเนี่ยหนากว่ากระจกเงาเนี่ยกี่เมตรนะครับหนากว่ากี่เมตร อ่ะทีนี้อ่านใหม่หนึ่งรอบนะ กระจกนิรภัยนะครับหนาสองเซนกับอีกห้ามิลลิเมตร กระจกเงานี้หนาแปดมิลลิเมตรครับอ่าคนละหน่วยเห็นไหมครับนักเรียนเห็นไหมคนละหน่วยอันนี้แค่แปดมิล อันเนี้ยคนละหน่วยครับอันนี้ยาวไปแล้วสองเซนกับอีกเศษที่เหลือคือห้า ห้ามิลเห็นไหมครับคนละหน่วย อ่าอันดับแรกนะต่อมานะครับมาดูครับเขาบอกว่ากระจกนิรภัยเนี่ยหนากว่าเนี่ยมันหนากว่าก็จริงเนี่ยสองเซนเนี่ยมันหนากว่าแปดมิลอยู่แล้วครับ แปดมิลคือไปไหนครับเด็กๆหยิบไม้ทัดขึ้นมาดูครับเนี่ยเนี่ยไม้ทัดนักเรียนใช่ไหม ไอ้ขีดอย่างเงี้ยขีดเล็กๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ามิลครับ สิบขีดอ่ะครูแบงค์อาจจะขีดไม่ครบนะครับสิบขีดแล้วก็เป็นหนึ่งเซนใช่ไหมครับแล้วก็อีกสิบขีดไล่ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นสองเซนอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่ามิลเนี่ยเนี่ยขีดเล็กๆตรงเนี้ยเรียกว่ามิลเนี่ยขีดเล็กๆเนี่ย นะครับแต่อันนี้หนาทั้งสองเซนเนี่ยสองเซนก็หนาประมาณเนี้ยเห็นไหมครับหนาประมาณเนี่ย อ่าสองเซนหนาประมาณเนี้ยแปดมิลก็หนาประมาณเนี้ยแปดมิล เนี่ยแปดมิลหนาประมาณเนี้ยแปดมิลหนาประมาณนี้สองเซนหนาประมาณนี้เห็นไหมครับอ่า เห็นไหมมันหนากว่าอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นกระจกเงาหนากว่าอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมแบงค์ลบก่อน แป๊บนะขอลบก่อนขอลบก่อนเด็กๆต่อมานะครับเรามาดูครับเขาถามว่ากระจกนิรภัยหนากว่ากระจกเงาอ้าวเวลาถามให้ตอบว่าเป็นเมตรอีกครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้มีด้วยกันทั้งหมดสามหน่วยหน่วยย่อยเล็กที่สุดก็คือมิลลิเมตรเห็นไหมครับมิลลิเมตรเล็กที่สุดรองมาก็คือเซนติเมตรแล้วก็เมตรครับใหญ่สุดเห็นไหมครับมีด้วยกันสามหน่วย อ้าวแล้วจะหาไงครับครูแบงค์อันดับแรกเวลานักเรียนจะเปรียบเทียบใช่ไหมครับกระจกเงากับกระจกนิรภัยเนี่ย นักเรียนก็ต้องทำให้มันอยู่ในหน่วยเดียวกันก่อนครับ อันเนี้ยมันเขียนต่างหากแยกกันเนี่ยมันคนละหน่วยนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วมันอาจจะลำบากอ่ะเพราะฉะนั้นครูแบงค์ทำให้เป็นหน่วยใหญ่ที่สุดก่อนหน่วยเดียวกันก็คือหน่วยเซน อ้าวอันนี้มันไม่มีเซนทำไงล่ะครับอ่าไม่ยากครับเดี๋ยวพาทำเห็นไหมครับหน่วยใหญ่ที่สุดเนี่ยเนี่ยนะ มิลลิมิลลิเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยอันนี้ก็มิลลิเมตรอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมครับหน่วยใหญ่ที่สุดก็คือเซนครับหน่วยนี้ เพราะฉะนั้นจะทำหน่วยเซนก่อนเราจะได้เปรียบเทียบว่ามันหนากว่ากันเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวพาทำ คราวนี้นักเรียนต้องรู้ครับอ่ะ หนึ่ง หรือ หนึ่งมิลมีกี่เซนครับอ่าที่เด็กๆต้องรู้นะหนึ่งมิลมีกี่เซนครูแบงค์เขียนไว้ตรงไหนดี อ่ะตรง ตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้ หนึ่งมิลลิเมตรมีกี่เซนติ หนึ่งเซนติเมตรมีกี่มิลลิเมตรครับ อ่าหนึ่งเซนติเมตร เท่ากับกี่มิลลิเมตรครับ สิบมิลลิเมตรนะครับอ่าในไม้บรรทัดเราเห็นไหมครับสิบขีดอ่ะจะได้หนึ่งเซนใช่ไหมครับ สิบขีดได้หนึ่งเซน หนึ่งมิลลิเมตรเท่ากับสิบเซนติเมตรอ่ามันสลับกันได้นะเด็กๆนะบางทีครูแบงค์อาจจะพูดว่าสิบเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรอย่างนี้นะครับหรือหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ สิบมิลลิเมตรอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ามันสลับกันได้เนาะเด็กๆสลับซ้ายขวาได้นะครับแต่มันเท่ากันนะครับเด็กๆต่อมานะครับอีกหน่วยหนึ่งครับที่นักเรียนต้องรู้ครับคือเมตรครับ อ่าเมตรหนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซนครับเด็กๆหนึ่งเมตรอ่าสีเขียวไม่ค่อยเห็นเท่าสีแดงเนาะครูแบงค์ขอปรับ หนึ่งเมตรเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะเขียนเท่ากับไม่ได้อีกหนึ่งร้อยเซน ประมาณสามไม้บรรทัดอ่ะเด็กๆหนึ่งร้อยเซนติเมตรสามไม้บรรทัดอันยาวๆอ่ะอ่าหนึ่งเมตรประมาณนั่นแหละความยาว เดี๋ยวนักเรียนจะนึกไม่ออกนะครับหนึ่งเซนก็ ในไม้บรรทัดเราอันเล็กๆอะครับอ่าอันเล็กๆหนึ่งเซนหนึ่งมิลก็ขีดเดียวครับหนึ่งมิลขีดเดียวหนึ่งมิลขีดเดียวหนึ่งเซนก็มาหนึ่งล็อกอ่าหนึ่งล็อกหนึ่งเมตรนี่ก็ประมาณสามไม้บรรทัดเราอ่ะเด็กๆประมาณสามไม้บรรทัดเรา อ่ะคอมเมนต์ไว้นะทำเป็นสีน้ำเงินไว้ตรงนี้นะ อ่ะ ครูแบงค์ทำเป็นสีน้ำเงินไว้ตรงนี้นะครับหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับสิบมิลลิเมตรครับ ต่อไปครับหนึ่งเมตรเท่ากับร้อยเซนร้อยเซนประมาณสามไม้บรรทัดนะครับสามไม้บรรทัดอีกเศษมันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับเด็กๆครูแบงค์จะแปลงให้เป็นหน่วยเดียวมาเลยนะครับก็คือหน่วยเมตรนะเด็กๆอ่าแปลงให้ทีเดียวเลยครับแปลงเป็นหน่วยเมตรเลยนะครับจะได้ง่าย อ่าจะได้ง่าย เพราะฉะนั้นข้อนี้ขอแปลงนะครับหนึ่งเมตรมีกี่เซนครับร้อยเซนเพราะฉะนั้นครูแบงค์ก็จะเอาร้อยไปหารครับแค่นั้นเองครับ อ่าโอเคนะเอาร้อยไปหารยังไงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับก็คือกระจก กระจกนิรภัยใช่ไหมครับกระจกนิรภัยหนา สอง สองเซนติเมตรกับอีกห้ามิลลิเมตรใช่ไหมครับครูแบงค์ก็เขียนเป็นเท่าไหร่ครับ สองจุดห้า เลยครับ สองจุดห้า อ่า ก็คือสองเซนกับอีกห้ามิลครับเห็นไหมครับ สองจุดห้า หารหนึ่งร้อยครับหารหนึ่งร้อยเพื่อแปลงเป็นเมตรครับอ่าแปลงเป็นเมตรก็เลยต้องหารหนึ่งร้อยนะเด็กๆไม่งงนะต่อไปครับส่วนต่างเห็นไหมครับกระจกนิรภัยหนากว่าส่วนต่างก็คือลบครับ ลบ ลบกับกระจกเงาครับกระจกเงาแค่แปดมิลลิเมตรครับแปดมิลลิเมตรก็คือศูนย์ ศูนย์จุดแปดนะครับเด็กๆนะ ศูนย์จุดแปด หารร้อยครับ อ่าหารร้อย เท่ากับครับ อ่ะ ต่อไปเวลาหารนะครับนักเรียนใช้วิธีการเลื่อนจุดนะเด็กๆอ่าใช้วิธีการเลื่อนจุดนะครับครูแบงค์ขอเลื่อนจุดนะจะได้ง่ายนะครับอย่างอันนี้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีศูนย์สองตัวใช่ไหม มีศูนย์สองตัวครูแบงค์จุดอยู่นี่ครับครูแบงค์ก็เลื่อนไปสองตำแหน่งครับเอาหนึ่งตำแหน่งก็เติมศูนย์ใช่ไหมครับก็สองตำแหน่งครับ ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวครูแบงค์เขียนให้ดีกว่า ตรงนี้ก็เลื่อนไปสองตำแหน่งนะครับเด็กๆเนี่ยมีศูนย์มีศูนย์สองตัวเห็นไหมครับหนึ่งสองนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับเลื่อนไปสองตำแหน่งครับหนึ่งสองนะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูแบงค์ไปเขียนให้นะ เวลาหารนักเรียนก็เลื่อนจุดไปเลยครับหรือใครจะไปตั้งหารก็ได้นะแต่ครูแบงค์ไม่สะดวกตั้งหารให้ดูนะครับก็ขอเลื่อนจุดเลยนะครับ วิธีลัดนะวิธีลัด ตรงนี้ สองจุดห้า หารหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า เห็นไหมครับตอนแรกจุดมันอยู่ตรงหน้าเลขห้าใช่ไหมครับมันก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งครับอยู่หน้าเลขสองเลื่อนอีกตำแหน่งก็อยู่หน้าเลขศูนย์เห็นไหมครับแล้วก็เติมเองครับศูนย์เนี่ยเติมไปเลยครับ ต่อไปครับลบอ่าเครื่องหมายลบเอาร้อยไปหาร ศูนย์จุดแปด ครับร้อยไปหาร ศูนย์จุดแปด ครับก็เลื่อนไปด้านทางซ้ายสองตำแหน่งใช่ไหมครับอ่าแปดจาก ศูนย์จุดแปด อย่างนี้ใช่ไหมครับนักเรียนก็เลื่อนไปทางซ้ายสองตำแหน่งก็เป็นจุดศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ใช่ไหมเช็คดูซิอ่าตอนแรกจุดอยู่หน้าเลขแปดใช่ไหมครับเลื่อนไปหน้าเลขศูนย์ก็หนึ่งตำแหน่งศูนย์อีกตัวนึงก็เป็นสองตำแหน่ง เห็นไหมครับอ่าก็ใช้วิธีเลื่อนจุดอย่างนี้เอาเนาะหน่วยครับหน่วยเราแปลงเป็นเมตรแล้วครับข้อนี้ แล้วก็ใส่เมตรไปครับอ่าใส่เมตรไป โอเคไหมครับ ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนอ่าขีดเส้นเดี๋ยวนักเรียนไม่ขีดนะครับครูแบงค์ขีดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ต่อไปนักเรียนก็ตอบครับเอาตอบให้ครูแบงค์เลยครับเนี่ยไปลบตอบเวลาลบลบยังไงครับนักเรียนตั้งจุดให้ตรงกันครับอ่ะตั้งจุดให้ตรงกันอันนี้ครูแบงค์เขียนให้ดูนะอย่าไปลอกตามนะอ่ะตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ นักเรียนก็ลอกโจทย์มาครับอ่ะศูนย์จุดศูนย์อะไรสองอะไรเนี่ยห้าเนี่ย ใช่ไหมครับศูนย์จุดศูนย์สองห้าลบกับศูนย์ จุดอ่ะจุดใส่แล้วศูนย์ ศูนย์แปดใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนลบไม่พอก็ไปยืมเป็นสิบห้าก็ลบปกติครับเด็กๆเนี่ยแต่ต้องตั้งจุดให้ตรงกันเนี่ยเห็นไหมครับเด็กๆเนี่ยตั้งจุดให้ตรงกัน ลบก็ลบปกตินะครับแล้วก็ตอบครับมันได้คำตอบเท่าไหร่เนี่ยนำไปตอบให้ครูแบงค์นะได้คำตอบเท่าไหร่นะอันนี้ไม่พา ครูแบงค์ไม่พาลบนะครับอยากให้เด็กๆฝึกทำนะครับเห็นไหมครับตั้งจุดให้ตรงอันดับแรกหลังจากนั้นก็ลบกันปกติครับลบไม่ได้ก็ไปยืมนะครับผ่านนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนก็ตอบครับข้อนี้ตอบเป็นเมตรนะครับอ่าตอบเป็นเมตรไม่รู้กี่เมตรอ่ะนักเรียนตอบไปครับอาจจะได้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด หรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วแต่โจทย์ ตอนตอบอีกครั้งนะครับอ่าตอบอีกครั้งนักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยครับตอบ ก็ลอกมาครับอ่าครูแบงก์ก็ลอกโจทย์มาครับกระจกนิรภัยหนากว่ากระจกเงาเห็นไหมครับตรงนี้นักเรียนก็ลอกมาใส่ครับครูแบงค์ไม่ได้เอามาจากไหนครับ นักเรียนก็ลอกมาใส่ครับกระจกนิรภัย กระจกนิรภัยนะครับ หนากว่า กระจกเงาอ่ากระจกเงาเงาอยู่ตรงไหนเนี่ยอ่า ครูแบงก์ก็ลอกมาตามโจทย์ครับอ่าว่าไปครับกี่เมตรนะครับกี่เมตรว่าไปนะครับ โอเคไหมเด็กๆประมาณนี้นะครับตัวหนังสืออาจจะเล็กหน่อยเนาะนักเรียนก็ดูในโจทย์ของตัวเองนะครับอ่า ต่อไปนะ เราไปต่อข้อที่ห้านะครับอ่าไปต่อข้อที่ห้าเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับเรามาดูนะครับมีบ้านหลังหนึ่งครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคำอธิบายอ่ะนักเรียนอาจจะดูไม่ดูก็ได้มีบ้านหลังหนึ่งสองชั้นสามชั้นห้าชั้นอ่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นครูแบงค์ครูแบงค์ก็อ่านผ่านๆครับตรงเนี้ยอาจจะไม่ดูนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพานักเรียนอ่านนะครับ มีบ้านหลังหนึ่งนะครับมีบันไดจากชั้นหนึ่งถึงชั้นสองนะครับสิบห้าขั้น บันไดแต่ละขั้นเนี่ยสูงขั้นละสิบห้าเซนติเมตรนะครับบ้านหลังนี้มีพื้นชั้นที่สองเนี่ยสูงกว่าชั้นหนึ่งกี่เมตรนะครับอ่ะเวลาเขาถามเห็นไหมเขาถามเป็นเมตรแต่โจทย์ให้มาให้มาเป็นเซนเห็นไหมครับ คราวนี้เรามาดูครับบันไดเขามีสิบห้าขั้นครับบันไดเป็นไงครับบันไดเป็นอย่างนี้ เนี่ยเนี่ยบันไดเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะครูแบงค์วาดแค่นี้นะ แค่นี้ตามจริงมีสิบห้าขั้นนะครับเนี่ย สิบห้าขั้นอันนี้นับเป็นหนึ่งขั้นเนี่ย อันนี้ก็นับเป็นสองขั้นเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็นับเป็นสามขั้นไล่ไปจนถึงสิบห้าขั้นนะ คราวนี้แต่ละขั้นสูงเท่าไหร่ครับ แต่ละขั้นก็สูงสิบห้าครับเนี่ย สิบห้า ขั้นที่สองก็สิบห้า ขั้นที่สามก็สิบห้าไปจนถึงสิบห้าขั้นครับอ่าขั้นที่สี่ก็สิบห้ายาวไปเงี้ยครับประมาณเนี้ยสิบห้าขั้นสิบห้าขั้นเฮ้ยสิบห้าเซนพูดผิด ขั้นละสิบห้าเซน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 ไปจนถึงสิบห้าขั้น เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นวิธีอะไรครับความสูงของบันไดเนี่ย สูงไปขั้นละสิบห้า สิบห้า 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 สิบห้าเนี่ย มีทั้งหมดสิบห้าขั้นครับแต่ละขั้นสูงสิบห้าเซนเนี่ยเป็นวิธีอะไรครับ ขั้นหนึ่งสูงสิบห้าเซนขั้นที่สองสูงสิบห้าเซนขั้นที่สามสูงสิบห้าเซนขั้นที่สี่สูงสิบห้าเซนขั้นที่ห้าสูงสิบห้าเซนไปจนถึงขั้นที่สิบห้าก็สูงสิบห้าเซนครับการบวกซ้ำๆก็คือวิธี บวกซ้ำๆคือวิธี คูณอ่าคูณเด็กๆไม่ตอบครูแบงค์เลยครับ อ่าเพราะฉะนั้นครูแบงค์ก็จับคูณเลยนะครับข้อนี้ อ่าจับคูณเลยก็คือสิบห้าชั้นเนี่ย สิบห้าชั้นเนี่ยคูณกับชั้นละสิบห้าขั้นเอ้ยก็สิบห้าเซนนะครับสิบห้าชั้น อ่ะคูณ ชั้นละเนาะสิบห้าเซนติเมตรนะครับความสูงเนี่ย อ่ะใส่ให้นักเรียนดูด้วยเดี๋ยวนักเรียนจะงงมาจากไหนสิบห้า สิบห้าเนี่ยคนละตัวนะเท่ากับนะครับเท่ากับ อ่ะนักเรียนคูณได้เท่าไหร่เนี่ยสิบห้าคูณสิบห้าคูณสิบห้านะครับ ไปตั้งคูณเนาะเด็กๆ ทำได้ไหมเนี่ย อ่ะตอบเลยให้เลยก็แล้วกันนะครับตอบสองร้อยยี่สิบห้านะครับสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ คราวนี้พอเราได้สองร้อยยี่สิบห้าเซนแล้วนะครับต่อไปครับเราแปลงจากเซนเป็นเมตรครับเด็กๆเพราะว่าเขาถามเมตรเห็นไหมครับ โจทย์ให้มาเนี่ยเราได้แค่เซนแต่โจทย์ต้องการคำตอบเป็นเมตรอ่ะเพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาดูครับ อ่าหนึ่งเมตรเนี่ยหนึ่งเมตรมีกี่เซนครับเด็กๆหนึ่งเมตรมีกี่เซน หนึ่งเมตรมีกี่เซนอ้าวไม่ตอบครูแบงค์ครับหนึ่งเมตรมีกี่เซนครับหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนเอาพูดตามครับหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนอ่าสามครั้งครับพูดเลยครับหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนหรือว่าหนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งเมตรก็ได้แล้วแต่นะครับ หนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซน อ่ะเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็มาเขียนคอมเมนต์ตรงนี้ครับให้นักเรียนเห็นก่อนหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรประมาณสามไม้บรรทัดกว่าๆนะครับสามไม้บรรทัดหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ เขียนผิดอีกเซนติเมตรครูแบงค์ อ่ะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นครูแบงค์อยากแปลงเป็นเมตรก็ต้องเอาร้อยเซนมาหารครับเห็นไหมครับเอาร้อยเซนเอาหน่วยเดียวกันมาหารเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นหน่วยเซนเห็นไหมครับ เนี่ยก็เอาหน่วยมาหารหน่วยเซนเห็นไหมครับอ่ามันจะได้ออกมาเป็นหน่วยเมตรนะครับโอเคไหมเด็กๆเพราะฉะนั้นครูแบงค์ก็เอาหนึ่งร้อยครับ หนึ่งร้อยมาหาร มาหารขั้นบันไดที่เราสูงเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นเมตรครับว่ามันสูงกี่เมตรนะครับหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนเพราะฉะนั้นก็เอาหนึ่งร้อยเซนมาหารครับหน่วยเป็นเซนเหมือนกันเห็นไหมครับเอามาหารกันได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เขียนบรรทัดต่อไปเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรตามจริงก็อยากให้นักเรียนหาคำตอบเองแหละเด็กๆแต่ถ้าเกิดให้นักเรียนหาคำตอบเองแล้วครูแบงค์พูดต่อเนี่ยกลัวนักเรียนจะงงอะว่าคำตอบมันคือเท่าไหร่และอะไรหารอะไรตรงเนี้ยนะครับตรงต่อไปเนี่ยนะครับตรงเนี้ยที่ครูแบงค์อธิบายอยู่เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะงงไง ก็เลยครูแบงค์เอออ่ะเฉลยคำตอบให้นะครับ ให้กับนักเรียนไปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ได้นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับความสูงของบันไดสิบห้าขั้น อ่าสิบห้าขั้น อยากรู้ว่ามันกี่เมตรครับเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้าเซนเนี่ยมันเป็นกี่เมตรก็ต้องเอาหนึ่งร้อยมาหารครับเพราะว่าหนึ่งเมตรมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยเซนนะครับข้อนี้ก็เอาหนึ่งร้อยมาหารนะครับอ่าเอาหนึ่งร้อยมาหาร นักเรียนก็ตั้งหารเองนะอันนี้ครูแบงค์ไม่หารให้นะอ่าเท่ากับนะครับหน่วยตอบเป็นเมตรนะเด็กๆอ่าหน่วยตอบเป็นเมตรนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ด้วยอ่ามัน สรุปแล้วมันกี่เมตรเนี่ยเมตรหนึ่งร้อยเซน สองเมตรเท่าไหร่ล่ะสองร้อยเซนอ้าวเท่าไหร่ล่ะครับนักเรียนก็ตอบให้ด้วยนะ ต่อไปครับเราก็มาสรุปครับบ้านหลังนี้ มีพื้นชั้นสองเนี่ยพื้นชั้นสองคือที่บันไดมันไปถึงนั่นแหละ อ่ะก็มาตอบให้ครูแบงค์ครับ ตรงนี้เองก็ลอกมาใส่นะครับครูแบงค์ก็ไม่ได้เอามาจากไหนเนี่ยเอาลอกมาใส่จากโจทย์เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ตอบครับตอบอ่าตอบ เดี๋ยวเลื่อนก่อน อ่า บ้านนะครับ หลังนี้อ่าบ้านหลังนี้มีพื้นนะครับนักเรียนอย่าลืมเขียนด้วยนะบางคนไม่เขียนนะครับครูแบงค์ตัดคะแนนนะต้องเขียนตามโจทย์เพราะว่ามันเป็นโจทย์ปัญหานักเรียนก็ต้องนำปัญหามาตอบด้วยนะครับก็ถามอะไรก็ต้องนำมาตอบด้วยไม่ใช่ใส่แต่คำตอบนะเด็กมันเป็นโจทย์ปัญหานะ บ้านหลังนี้มีพื้น ชั้นสองสูงกว่าชั้นหนึ่งอ่าสูงกว่าชั้นหนึ่ง นะครับชั้นหนึ่ง เท่าไหร่ก็ว่าไปครับกี่คือคำถามใช่ไหมครับเท่าไหร่เมตรอ่ะนักเรียนก็ใส่ไปสิครับเท่าไหร่เมตร ประมาณนี้นะเด็กๆอ่ะประมาณนี้คำตอบไปหาเองนะ คงไม่ยากเกินความสามารถเด็กๆนะครับอันนี้ก็ไปตั้งหารครับ ไปตั้งหารใช่ไหมอ่ะไปตั้งหารหารยังไงครูแบงค์ สอง สอง ห้าใช่ไหมครับหารหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ พอนักเรียนหารไปหารไปหารไปหารไม่พอแล้วตรงนี้ก็ใส่จุดครับเติมศูนย์ แล้วก็เติมศูนย์ไปได้เรื่อยๆครับก็หารจนกว่ามันจะสิ้นสุดเนี่ยตรงนี้ก็จุดผลลัพธ์ก็จุดแล้วก็ได้คำตอบอะไรก็หารไปจนกว่ามันจะสุดโอเคไหมครับก็นำมาตอบเนี่ยนำคำตอบมาตอบ นะประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับเราไปต่อโจทย์ปัญหานะอีกข้อนึงนะครับข้อที่หนึ่งด้านล่างเนาะส่วนข้อสองเอาไว้วันพรุ่งนี้นะเด็กๆอ่าไว้วันพรุ่งนี้เนาะ อ่ะโจทย์ปัญหาข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่ง ข้อสามใหญ่นะครับข้อหนึ่งนะครับข้อสามใหญ่ข้อหนึ่ง เรามาเริ่มกันเลยนะ ข้อสามใหญ่นะครับอัธพร เดินออกกำลังกายวันละสามกิโลเมตรกับอีกยี่สิบห้าเมตรนะครับนี่ และเดินไปซื้ออาหารนะครับที่ตลาดสด ไปกลับด้วยเห็นไหมครับมีคำว่าไปกลับด้วยอ่าเป็นระยะทาง แปด เก้าร้อยแปดสิบเมตรอ่าแสดงว่ามันรวมกันเนี่ยไปกลับเก้าร้อยแปดสิบเมตรอัธพรเดินได้วันละกี่กิโลเมตรนะครับเดินได้วันละกี่กิโลเมตรอ่ะอ่านใหม่อ่านใหม่หนึ่งรอบครูแบงค์อาจจะอ่านกระตุกกระตัก อ่านใหม่นะครับอัธพรเดินออกกำลังกายนะครับสามวันละสามกิโลกับอีกยี่สิบห้าเมตรนะครับและเดินไปซื้ออาหารที่ตลาดสดไปกลับเป็นระยะทางเก้าร้อยแปดสิบเมตรอัธพรเดินได้วันละกี่กิโลเมตร อ่าคำถามคือวันละกี่กิโลเนี่ยเขาเดินได้ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูใหม่ครับ อัธพรเดินออกกำลังกาย วันละสามกิโลใช่ไหมครับกับอีกยี่สิบห้าเมตรและเห็นไหมครับเห็นคำว่าและไหมอ่าและและหมายความว่าต้องเอาอันต่อไปด้วยนะครับและเดินไปซื้ออาหารที่ตลาดสดนะครับไปกลับอ่าเขารวมมาให้แล้วไปกลับก็คือระยะทางเก้าร้อยยี่สิบเมตรครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าเนี่ยเขาออกกำลังกายเนี่ย เนี่ยเขาออกกำลังกายกลับไปซื้ออาหารเนี่ย ระยะทางเท่าไหร่วันนึงเนี่ย ออกกำลังกายประมาณสามกิโลกับอีกยี่สิบห้าเมตรแต่ <coughs> เดินไปตลาดอีกประมาณ เก้าร้อยกว่าเมตร สรุปแล้วมันระยะทางเท่าไหร่กันแน่นะครับ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นมีสองหน่วยอันนี้หน่วยเมตรอันนี้หน่วยเมตรเห็นไหมอันนี้หน่วยกิโล นะครับแต่เวลาเขาตอบให้เราตอบเป็นกิโลเห็นไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องจัดให้มันอยู่หน่วยเดียวกันก่อนครับ เขาถามว่าเดินออกกำลังกายกับเดินทางไปตลาดไปตลาดสดเนี่ยรวมเป็นระยะทางเท่าไหร่นักเรียนคิดว่าเป็นวิธีอะไรครับ บวก เนี่ยต้องเอาสองอันนี้เอาบวกกัน แต่จะบวกกันได้ไงครับอันนี้หน่วยมันสองมันมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับมันมีหน่วยกิโลด้วยอันนี้มีแค่เมตรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับรูปแบบให้มันเหมือนกันเนี่ยเนี่ยปรับรูปแบบสองไอ้ตัวนี้ให้มันเหมือนกัน นะครับ อ่าปรับรูปแบบให้มันเหมือนกันก่อนแล้วเราค่อยบวกนะครับอ่าบวกนะอ่าคราวนี้เดี๋ยวครูแบงค์จะพาปรับรูปแบบเนาะ อ่าพาปรับรูปแบบนะครับ ครูแบงค์ขอเขียนโจทย์เลยนะครับอรรถพรเดินออกกำลังกายวันละสามกิโลเมตรนะครับเอาสั้นๆนะครับเอาเอาสั้นๆเนาะ ก็คือออกกำลังกายนะครับวันละสามกิโลเนาะไม่ต้องเอา เอาสั้นๆนะครับอ่ะครูแบงค์ขอย่อแล้วกันนะครับ เอาออกกำลังกาย ตัวเล็กไปไหมเนี่ย ตัวเล็กไปขออภัยนะเด็กๆนะอ่าวันละ สามกิโลเมตรนะครับ เพราะว่าเวลาครูแบงค์เขียนตัวใหญ่มันจะเขียนเศษส่วนไม่พอนะครับมันล้นบรรทัดเนาะ ออกกำลังกายวันละสามกิโลเมตรกับอีกยี่สิบห้าเมตรนะครับ อ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นไอ้สามกิโลเมตรยี่สิบห้าเมตรเนี่ยเราก็แปลงให้มันเป็น ทศนิยมซะนะครับเด็กๆมันจะได้ง่ายนะครับ อ่ะในที่นี้เราแปลงไปเป็นหน่วยกิโลครับ หน่วยกิโล หน่วยกิโลเมตรอ่าหน่วยกิโลเมตร นักเรียนต้องรู้ก่อนครับว่า หนึ่งกิโลมีกี่เมตรครับ อ้าวเด็กๆลืมแล้วครับหนึ่งกิโลมีกี่เมตรครับ หนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรเท่ากับกี่เมตรครับเด็กๆหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตร อ่า หนึ่งพัน เมตร อันนี้นักเรียนก็จดไปด้วยนะมาตราส่วนเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรเพราะฉะนั้นไอ้ยี่สิบห้าเมตรเนี่ยเราจะแปลงไปเป็นกิโลก็ต้องเอายี่สิบห้าไปหารพันใช่ไหมครับอ่าไปหารพัน เพราะฉะนั้นครูนี้ข้อนี้ครูแบงก์ก็หารให้เลยนะครับอ่าหารเลยก็คือ ตรงนี้ก็คือสามนะครับอ่าสามกิโลนั่นแหละนะครับบวกอ่ากับยี่สิบห้าที่มันหารพันอยู่นะครับบวกกับยี่สิบห้าที่มันหารพันอยู่ ทำไมต้องหารพันครับ เพราะเราจะแปลงยี่สิบห้าเมตรเนี่ยเป็นกิโลเมตรนะครับอ่าเป็นกิโลเมตรมันก็เลยต้องหารพันครับหนึ่งกิโลมีค่าเท่ากับพันเมตรนั่นเองครับในที่นี้ยี่สิบห้าเมตรมันไม่พอพันอ่ะยังไงมันก็ต้องหารพันครับเพื่อให้เป็น หน่วยเดียวกันก็คือหน่วยกิโลเมตรนะครับหน่วยกิโลเมตรจากเมตรอ่าจากเมตรเป็นกิโลเมตร ต่อมาครับครูแบงก์ก็หารพันเลยครับอ่าหารพันไปเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็หารพันแล้วครับครูแบงก์ก็หารได้เท่าไหร่ครับตรงเนี้ยอ่า ยี่สิบห้าหารพันไงครับนักเรียนยี่สิบห้าหารพันลืมหรือยัง ยี่สิบห้าอยู่ในพันครับอ่าถ้าเกิดเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่ยี่สิบห้าอยู่ในพันก็คือ ศูนย์ จุด ศูนย์สองห้า อ่าเช็คดูซินี่ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันเห็นไหมครับยี่สิบห้าอยู่ในส่วนพันใช่ไหมครับมันก็คือยี่สิบห้า ส่วนพันนักเรียนจำได้ไหมอ่าประมาณนี้เห็นไหมครับยี่สิบห้าส่วนพันอันนี้ส่วนสิบอันนี้ส่วนร้อยอันนี้ส่วนพันเห็นไหมครับหลักที่สามเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องมีสามหลัก มันต้องมีสามหลักนะครับ มันต้องมีสามหลักครูแบงค์มันเขียนไม่พอก็เลยต้องเติมเลขศูนย์ไปครับให้มันครบสามหลักเห็นไหมครับ แล้วครูแบงค์ถ้าเกิดอย่างนี้ล่ะไม่ได้เลยครับครูแบงค์ เนี่ย ผมเติมอย่างนี้ได้ไหม อ้าวพอเติมงี้เป็นเท่าไหร่ครับมันกลายเป็นสองร้อยห้าสิบส่วนพันเห็นไหมครับกับยี่สิบห้าส่วนพันต่างกันไหมเด็กๆเออความหมายต่างกันนะอันนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้แค่ยี่สิบห้าอันนี้สองร้อยอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้สองร้อยเห็นไหมครับต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาเติมศูนย์นักเรียนต้องสังเกตด้วยนะครับอ่าเวลาสังเกตก็ให้เช็คหลักอย่างนี้ครับ ลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะงง อ่าเช็คหลักอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้ส่วนสิบ อันนี้ส่วนร้อยอันนี้ส่วนพันเห็นไหมครับยี่สิบห้าอยู่ในส่วนพันเห็นไหมอ่าอันนี้ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนพันหลักนะนี่คือค่าประจำหลักอ่ายี่สิบห้าอยู่ในส่วนพันนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็ไปบวกกับสามนะครับก็จะได้คำตอบนะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เราก็จะได้คำตอบครับคำตอบก็คือ อ่า สามจุดศูนย์สองห้า นะครับที่นักเรียนชอบตอบครูแบงค์ผิดข้อไหนเนี่ยที่เจ็ดเมตรกับเจ็ดร้อยเมตรนะครับอ่าตอบผิดมาข้อสี่ข้อห้าอะไรนี่แหละที่ทำส่ง หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับอ่ากิโลเมตรอ่าคราวนี้เราได้เป็นหน่วยเดียวหน่วยใหญ่หน่วยเดียวแล้วก็คือกิโลเมตรละเด็กๆเห็นไหม สามจุดศูนย์สองห้า กิโลเมตรนะครับ อ่ะพอเราได้หน่วยใหญ่หน่วยเดียวแล้วต่อไปครับ เราก็ต้องไปแปลงหน่วยตลาดสดครับเนี่ยเนี่ยที่เราไปเดินตลาดเนี่ยตลาดสดไอ้ไปกลับไม่เกี่ยวเลยนะครับแค่เรารู้ว่าเดินตลาดเป็นระยะทางเท่าไหร่ก็พอนะครับ เห็นไหมครับเราเดินระยะทางไปตลาดนะครับอ่ะก็เขียนย่อๆเลยเนาะ ตรงนี้ก็เขียนว่าระยะทาง ไปตลาดนะครับอันนี้ครูแบงค์สรุปเลยนะครับ ไปตลาด ระยะทางไปตลาดเท่าไหร่ล่ะ เก้าร้อยเมตรเก้าร้อยแปดสิบเมตรนะครับเก้าร้อยแปดสิบ เมตร เดี๋ยวตั้งให้มันตรงกันเนาะเก้าร้อยแปดสิบเมตรเท่ากับนะครับ เก้าร้อยแปดสิบเมตรนะครับเราจะแปลงจากเมตรเป็นกิโลอีกแล้วครับเด็กๆเห็นไหมอ่าเหมือนเดิมอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้วเห็นไหมครับแปลงจากเมตรเป็นกิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับพันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีอยู่เก้าร้อยครับก็ต้องเอาพันมาหารครับเพื่อที่จะแปลงให้เป็นกิโลเห็นไหมครับ ไม่งงนะหนึ่งกิโลเท่ากับพันเมตรครับเราก็เอาหน่วยเมตรมาหารครับก็คือ หนึ่งพัน เมตรมาหารเราก็จะได้หน่วยออกมาเป็นกิโลนะเด็กๆไม่งงนะตรงนี้นะผ่าน ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูแบงก์ก็แปลงให้มันเป็นหน่วยเป็นกิโลซะครับก็คือ แปด เก้าร้อยแปดสิบ เดี๋ยวครูแบงก์เปลี่ยนสีก่อน อ่าเก้าร้อยแปดสิบ หารด้วย หนึ่งพัน ครับเพราะเราจะแปลงเป็นหน่วยเป็นกิโลครับหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับพันเมตรนั่นเองนะครับอ่าเก้าร้อยแปดสิบหารพัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้คำตอบเป็นทศนิยมครับก็คือเท่าไหร่ครับ อันนี้ง่ายเนาะอันนี้ง่ายมันมีสามหลักใช่ไหมครับ เก้าจุดศูนย์ ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ เช็คดูซิถูกไหมอันนี้ส่วนสิบส่วนร้อยอ่าส่วนพันครบมีสามตำแหน่งครบส่วนพันเอาลองเช็คดูดิมันได้เก้าร้อยแปดสิบส่วนพันไหมอ่าได้ถูกต้อง แค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมใส่หน่วยให้มันด้วยว่าเราเปลี่ยนหน่วยไม่ใช่เมตรแล้วเป็นกิโลแล้วครับอ่าเราเปลี่ยนหน่วยใหม่เป็นกิโลเมตร เห็นไหมครับ อ่าเด็กๆน่าจะพอได้เนาะ ต่อไปพอเราได้หน่วยเดียวกันแล้วทำไงต่อล่ะครับแบงค์อ้าวเราไปดูที่โจทย์สิครับเด็กๆโจทย์บอกว่า อัตพรเดินได้วันละกี่กิโลเนี่ย วันแรกเขาเนี่ยเขาเดินไปตลาด แล้วก็เขาเดินไป อ่าออกกำลังกายเนี่ยตลาดออกกำลังกายเนี่ยเดินวันละวันวันละกี่กิโลเนี่ยเดินไปตลาด เดินไปตลาดเขาได้เท่านี้เดินออกกำลังกายเขาได้เท่านี้ สรุปเป็นวิธีอะไรครับบวกอ่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็นำเลขสองตัวนี้มาบวกกันครับเด็กๆเนี่ยเนี่ยครูแบงค์นำเลขที่ออกกำลังกายกับตลาดเนี่ยมาบวกกันนะครับมาบวกกันโอเคไหมครับเพื่อที่จะได้ระยะทางที่เขาเดินทั้งหมดนะครับทั้งหมด อ่ะทีนี้บวกกันนะครับนักเรียนไปตั้งบวกให้ตรงนะอ่าไปตั้งบวกให้ตรงนะครูแบงค์เป็นห่วงนะครับกลัวนักเรียนตั้งบวกผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวลอกโจทย์ก่อนอัธพร อ่ะอัธพันธ์เนาะอัธพันธ์นะครับครูแบงค์ก็เรียกผิดตลอดนะอัธพันธ์อรพันธ์นะครับอรพันธ์พูดผิด เดินนะครับเดิน ได้วันละ อ่าวันละ อรพันธ์นะอ่าอ่านผิดนะขออภัยนะครับ อรพันธ์นะครับเดินได้วันละอ่าวันแรกเขาออกกำลังวันเขาออกกำลังกายใช่ไหมครับได้ สาม จุดศูนย์สองห้า เนาะอ่านี่คือเขาออกกำลังกายบวกกับที่เขาไปตลาดนะครับอีกเท่าไหร่ครับ ศูนย์ จุด เก้าแปดศูนย์ นะครับ อ่า ศูนย์จุดเก้าแปดศูนย์ แสดงว่าเขาเดินไป ออกกำลังกายกับ ไปตลาดใช่ไหมครับนักเรียนก็นำมาบวกกันครับแล้วก็ตอบให้ครูแบงค์ครับอ่าได้วันละกี่กิโลเมตรนะครับวันละกี่กิโลเมตรก็ว่าไปนะครับตอบหน่วยเป็นกิโลเมตร โอเคไหมเด็กๆ อ่าประมาณนี้นะครับนักเรียนก็ลอกครับลอกไปอีกแล้วก็ตอบไปอีกครับตอบไปเลขไทยไปอีกเพราะนักเรียนได้คำตอบแล้วนะนักเรียนก็ลอกไปแล้วก็ตอบครับ วันละกี่กิโลเมตรก็ว่าไปครับอ่า คราวนี้เวลานักเรียนไปตั้งบวกนะเด็กๆอ่าตั้งบวกครูแบงค์ฝากไว้หน่อยนะครับ นักเรียนต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะเนี่ยเนี่ยจุดให้ตรงกันนะอ่าฝากหน่อยตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ ตั้งจุดให้ตรงตั้งไงครูแบงค์เนี่ยครับจุดจุดครับใส่มันตรงครับ ตรงนี้ก็เป็น สาม ศูนย์ สอง ห้าใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ศูนย์จุดเห็นไหมครับ ตั้งตรงกันแล้ว อันดับแรกเขียนจุดให้ตรงเลยครับเก้าอะไรนะแปด ศูนย์ใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนก็บวกกันครับ แล้วก็ตอบให้ครูแบงค์เนาะแค่นั้นเองนะครับอ่านักเรียนก็ได้คำตอบนะครับ แล้วก็มาใส่นะครับ สำหรับวันนี้นะครูแบงค์ค้างไว้หนึ่งข้อนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อกันเนาะอ่าเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ ฝากนะครับ การบ้านนักเรียนเนาะมีสามข้อนะ ส่วนอีกข้อนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อวันพรุ่งนี้นะเด็กๆนะ วันพรุ่งนี้นะอ่าวันพรุ่งนี้สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ การบ้านนะ มีข้อสี่ข้อห้าแล้วก็ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งข้อหนึ่งย่อยของข้อสามใหญ่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครูแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะเด็กๆอ่าแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะอ่ามีอีกหนึ่งข้อนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับเด็กๆ